สวัสดียามมื้อเช้าครับผม วันนี้เราก็มาติดตามครับติดตามผลงานของเรานะครับ นี่ครับ ติดตามผลงานครับหลังจากมื้อนั้น เขาเอาปลามาปล่อยนะครับเนาะ เอาปลานิลมาปล่อยไว้100 กว่าตัว วานมาเบิ่งก็เสร็จไปแล้ว5น็อกน้ำไหมครับ สงสัยจะน็อกน้ำใหม่ มื้อนี้ก็มาติดตามอีกครับว่าสิมากินเหยื่อยัง ก็เริ่มมาแล้วครับยุบยิบยุบยิบแล้วครับเห็นไหมครับ เช้านี้เริ่มมากินเหยื่อแล้ว เอาฟางเอาผักบุ้งมาไว้ครับเริ่มยุบยิบยุบยิบแล้วครับ สงสัยเริ่มยู่โตครับนะครับเริ่มยุบยิบยุบยิบหาแนวกินหา มาแล้วครับ เมื่อกี้เอาข้าวมาให้นะครับข้าวสวยที่กินเหลือมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาหา ของกินเริ่มมาหาแนวกินแล้ว เสร็จไป5 ศพครับเมื่อวาน ดูข้าวตามนาเหมือนเดิมครับ วิวทิวทัศน์ตอนเช้าๆแดดอ่อนๆบรรยากาศลมวอยๆ มาแล้วครับเริ่มมาเยอะแล้วเริ่มมาหลายแล้วครับ ว่าจะเอาข้าวมาล่อมัน เริ่มหากิน กบก็ขึ้นนะครับกบมีกบอยู่หนึ่งตัว เหลืองอุ้ยหุยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นหัวกบบ่ จะรอดูสักพักครับ มาแล้วครับมาแล้ว เริ่มมาหากินแล้ว ยุบยิบยุบยิบยุบยิบแล้วครับ ต้องติดตามตอนต่อไปครับว่ามันจะ รอดกี่ตัว เริ่มมาเล่นน้ำตื้นแล้วครับ อยู่นี่น้ำลึกครับอยู่นี่ตรงนี้น้ำลึก ตรงนี้น้ำตื้น จุบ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 แล้วครับ สิหามาลงอีกครับ ตอนนี้มาลงแล้ว100 โต หามาอีกจะ400 500 โตครับ ถ้าปลาดุกมาลงน้ำจะเป็นอย่างบ่น้อ หรือว่าปลาไนดีครับ ปลาไนแดงเนาะ ปลาดุกแย่มันตีกันเลย มันสิตีกันบ่ แสดงว่ามันอยู่ได้แล้ว ปรับตัวเข้ากับน้ำแล้ว ปรับตัวเข้าน้ำเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มกินได้ เริ่มหัวอาหาร เริ่มเอาอาหารมาให้กินได้แล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ รอติดตามตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ